สวัสดีครับ วันนี้พบกับรักคาวันนะครับ ช่วงเวลาสามทุ่มเหมือนเดิมนะฮะ แรกตั้งแต่ ช่วงต้นนะฮะ จะแนะนำตั้งแต่ช่วงแรกๆของ คาวันนะครับ ว่ามีความเป็นมายังไงนะฮะ ก็ไล่เรียบเรียงตั้งแต่เมื่อวานนี้คุยไปเรื่อง ผู้บริหารนะฮะ ก็ เจ้าของนะฮะ ก็คือ founder ของ Crowd วันเนี่ย ก็คือคุณ โจนัส อีริกแวนเนอร์นะฮะ แล้วก็ ซี อี โอ ปัจจุบันนะฮะ ก็คือคุณ โจฮันเวสเตอร์ดอร์นะฮะ ซึ่ง Crowd วันเป็นธุรกิจที่ ทำเกี่ยวกับ การขาย Microsoft การขายซอฟต์แวร์นะฮะ เป็น ธุรกิจแพลตฟอร์มนะฮะ ซึ่งแพลตฟอร์มก็ได้คุยไปก่อนหน้านี้แล้ว นะฮะ ว่า เป็นวิวัฒนาการของธุรกิจนะครับ เป็นขั้นพัฒนามาถึงจน แพลตฟอร์มเหลือแค่การทำธุรกิจ อยู่ตรงกลางนะระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะฮะเพื่อให้สอง สองผู้เนี่ยมาเจอกันนะฮะเพื่อให้สองฝ่ายเนี่ยมาเจอกัน แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นนะฮะ กับแพลตฟอร์มนั้น ซึ่งจะเป็นค่าโฆษณา ค่า ส่วนต่างนะครับ ค่าคอมมิชชั่นต่างๆนะครับ ซึ่งของ Crowd วันเองนะฮะปัจจุบันนะครับก็มีแพลตฟอร์ม ที่เป็นตัวกลางชื่อ Crowd วันนะฮะในนามบริษัทแม่ก็คือ Impact Cloud Technology นะฮะจดทะเบียนที่ กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับ สวัสดีนะครับพี่แต้มพี่ อาครับผม วันนี้มาเสื้อสวย <laughs> วันนี้วันหยุดครับ ชิวๆ นะฮะ ทักทายกันได้นะครับ สวัสดีครับพี่ยินดีขอบคุณครับ ติดตามโอเคครับ ขอบคุณมากครับ นะฮะ ก็ จดทะเบียนนะครับของ Crowd วัน Impact Cloud Technology ที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับ ซึ่ง Crowd วัน จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูใน Alexa Ranking นะครับ หรือ Business from Home นะ <laughs> ตื่นเต้น เจอแฟนคลับแล้วตื่นเต้น <laughs> สวัสดีครับพี่เสน่ห์ครับผม ก็ถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นที่ ที่ดูไบนะฮะ Crowd วันนะครับ แต่บริษัทแม่จริงๆนะครับ จดทะเบียนที่ที่ กรุงมาดริดประเทศสเปนนะครับ โอเค แล้วก็ มาถึงขั้นที่ว่าแพลตฟอร์มนะฮะ ที่บอกว่าเป็นโคตรแพลตฟอร์มเนี่ย ก็คือ Crowd วัน ดีลกับแพลตฟอร์มที่เป็น partner นะฮะ ซึ่งเป็นธุรกิจแพลตฟอร์ม ล้วนเลยนะครับ เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มทั้งนั้น คือผลิตมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็สร้างกำไรตลอดนะซึ่งก็จะมีคำถามว่า อืม แพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว แล้วทำไมเขาต้องมาทำกับ Crowd วันล่ะ นะฮะ มันแปลกครับ ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นสบู่เนี่ย ถ้าเขาตีตลาดลูกค้าแตกแล้วมีคนมาใช้ซ้ำต่อๆไปแล้วเนี่ย แล้วทำไมเขาต้องไปหาตลาดใหม่ด้วยล่ะ นะฮะ เพราะว่าถึงเขาหาตลาดใหม่ได้ มันก็ต้องสร้าง อ่า มันก็ต้องผลิตนะฮะ มันก็ต้องมีต้นทุนอยู่ดีนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงสินค้าเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะฮะ ไหนๆมันก็สร้างมาแค่ครั้งเดียวแล้วนะฮะ คือถึงจะมีฐานลูกค้ากระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ดีกว่าไหมล่ะครับ ถ้าเขาเอา นะฮะ แพลตฟอร์ม อ่า ถ้าเขาเอาสินค้าของแพลตฟอร์มนั้นนะ ยกเข้ามาอยู่ใน Crowd วันอีก ซึ่งมันไม่ได้มีต้นทุนเพิ่มเติมครับ แพลตฟอร์มเป็นต้นทุนคงที่นะฮะ ผลิตแค่ครั้งเดียว คือที่เหลือก็จะเป็นการพัฒนาแล้วก็การบริหารจัดการเฉยๆ ซึ่งวัตถุดิบมันมีอยู่ในตัวของแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะฮะ นี่คือ เหตุผลที่ว่าทำไม อ่า ยกตัวอย่าง Mixter นะฮะ ที่เป็นแพลตฟอร์มเกมดังๆอยู่แล้วเนี่ย เขามีฐานลูกค้าคนเล่นอยู่แล้วเนี่ย เขาจะยอมมาจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ Crowd วันเหรอ นะฮะ อันนี้คือคำตอบนะครับ ทำไมจะไม่จ่ายล่ะครับ ถ้าเขาได้ฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น นะฮะ ซึ่งเขาไม่ได้เพิ่มต้นทุนเขาเลยนี่ครับ มีคนมาเสนอให้เขาก็เอาครับ ซึ่งมันเป็นการสร้างสร้างมูลค่าให้กับแพลตฟอร์มเขาเพิ่มขึ้น อันนี้ win-win นะฮะ สมเหตุสมผลนะฮะ ได้ฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น โอเค คุณเอาไป ห้าสิบ นะฮะ เราเอามา ห้าสิบ นะฮะ อันนี้คือยกตัวอย่างแพลตฟอร์มแค่บางตัวนะฮะ ที่จริงแล้วตอนนี้แพลตฟอร์มของ Crowd วัน นะฮะ ล่าสุดถึงปัจจุบันนี้เลยเนี่ย ก็คือมีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ที่เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ล้วนนะฮะ ล้วนทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ อาฟิโกนะครับ แล้วก็ อาฟิโกเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มคาสิโนออนไลน์นะประเทศไทยเล่นไม่ได้นะครับ ต่างประเทศเล่น แต่ว่าทุกคนที่อยู่ใน Crowd วันนะครับ สมาชิก Crowd วัน ทุกคนได้รับส่วนแบ่งนะฮะ ขึ้นอยู่กับ นะครับ Crowd วัน Reward นะฮะ เราเรียกว่า Crowd วัน Reward นะครับ เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะได้ส่วนแบ่ง นะฮะ ของ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะจ่ายในรายไตรมาสเนี่ย สามเดือนเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่าใครถือครองเยอะก็ได้เยอะ ใครถือครอง Crowd วัน Reward น้อยก็ได้น้อยนะครับ อันนี้คือรายได้ก้อนแรกนะครับ คือผมลืมแนะนำไปว่า รายได้ที่เขาได้ ห้าสิบ ห้าสิบ มาเนี่ย Crowd วันเอามาจัดสรรเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่ง อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Crowd one หักไปเป็นค่าบริหารจัดการแพลตฟอร์ม นะฮะค่าบริหารแพลตฟอร์ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้รายไตรมาสนะครับ สี่เดือนครั้ง นะฮะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับขึ้นอยู่กับว่า ใครจะถือครอง Crowd one Reward มากหรือน้อย นะครับปันผล สามเดือนครั้ง <laughs> มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือนครั้ง แพลตฟอร์มต้นทุนคงที่ใช่ครับ พี่นิวไม่ทักกันเลยอ่ะ เห็นไหมตะเลิดตะเลยนะครับ สี่สิบ สี่สิบอ่ะเดี๋ยวจะงง สี่สิบ สี่สิบนะครับสี่สิบก้อนนี้นะฮะ จ่ายให้รายไตรมาสก็คือสามเดือนไตรไตรคือสามอืม สามเดือนครั้งนะครับส่วนสี่สิบก้อนนี้จ่ายทุกเดือนนะฮะจ่ายทุกเดือนให้กับผู้ที่ทำการตลาดให้ Crowd one นะฮะ ซึ่ง Crowd one ทำการตลาดในรูปแบบของ นะฮะ เอ็ม แอล เอ็ม นะฮะคือประชาสัมพันธ์จาก อีกคนสู่อีกคน โดยใช้คนเป็นการตลาดครับ Crowd one ไม่ได้ ยิง ad Facebook นะฮะ Crowd one ไม่ได้ไปลงโฆษณาตาม YouTube นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านั้นอ่ะมันแน่นอน มันมหาศาลถ้าเป็นบริษัทใหญ่ขนาดนี้ที่จะสร้างคน เป้าหมายเขาคือห้าสิบล้านคนเนี่ยมันต้องยิง ad เท่าไหร่ล่ะมันต้องลงโฆษณาเท่าไหร่ล่ะ นะฮะซึ่งเงินส่วนนั้นอ่ะนะครับเงินค่าโฆษณาส่วนนั้นอ่ะถูกคิดมาเป็นฮะแผนการจ่ายแบบ binary ของ Crowd one นี่เป็นแบบ binary แต่เป็น binary แบบ คือทุบทุกแผนอะอย่างที่บอกนะครับคุณ โจนัสอิลิกแวนเนอร์เนี่ยคือคิดแผนนี้มาแล้วนะครับซึ่งยังไม่มียังไม่เกิดขึ้นในโลกนะ binary อ่ะมันมีทั่วไปอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเอาไปแอปพุบใช้แบบ อ่าคือที่เรารู้กันมันมีข้างหนึ่งที่แข็งไปเลยอยู่แล้วนะเพราะเพราะมันเป็นขาที่ใช้ร่วมกันนะอีกข้าง หนึ่งเนี่ยที่มาต่อมันก็จะต่อทีละก้อนของใครของมันก่อทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนนะซึ่ง ตรงเนี้ยครับมันช้านะครับ ที่จริงมันมีคะแนนรออยู่อย่างเงี้ย อ่ะสมมติคะแนนเป็นล้านอย่างเงี้ย แต่เราก็จับกินได้แค่ทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแผนของคุณ อ่าที่คุณโจโจนัส แกคิดแผน binary ตัวนี้ออกมาคือ เรียกว่าเป็นแผน binary สี่เท่านะฮะ ทุบทุกแผนนะครับที่มีอยู่ ซึ่งมันไม่แปลกเลยมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถ้าเรารู้ว่า Crowd one มันมายังไงแล้วมันมีแผนการทำยังไงแล้วก็มันมี อนาคตเนี่ยเขาวางแผนไว้ว่าจะเดินไปยังไง mind map เขานะฮะมันไม่แปลกที่มันเป็นที่หนึ่งนะฮะถ้าเข้ามาศึกษาดูข้อมูลจริงๆแล้วนะฮะ อะไรวิบวับวิบวับข้างหลัง <laughs> โอเค
จัดฉาก
นะฮะ จะช้า โอเค ก็เรา business from home เนาะ นะฮะทำงานที่บ้านก็ห้องนอนกับที่ทำงานก็ที่เดียวกันชิลนะฮะอันนี้ผมเลียนแบบ upline มานะฮะไปสืบดูแล้ว <laughs> ก็ไม่แปลกครับผมตัวเนี้ยคืออะไร อะไรแปลกๆในสมัยก่อนนะนะ ถึงทุกวันนี้แล้วมันอาจจะไม่แปลกนะครับ มันเป็นเรื่องมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะฮะใครปรับตัวทันก็ทันนะใครปรับตัวไม่ทันก็ก็ไม่ทันนะครับมีแค่นั้นนะฮะ ซึ่งคนที่ปรับตัวทันแน่นอนครับก็ก็จะเห็นโอกาสก่อนเขา เอาจริงๆนะผมเข้ามาเขาวันเนี่ยคือ ผมไม่ได้มองเห็นตำแหน่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะฮะ ที่มองที่ที่ผมมองเห็นก็คือระยะยาวอะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าเด็กทุกวันเนี้ยเขารู้จักหมดแล้วแหละเกมแพลตฟอร์ม การจะเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ จนเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องจ่ายเงินให้ Facebook ที่ คือเราสมัครเข้ามาแบบไม่ไม่จ่ายตังค์ก็ใช่ ฟรีใช้ฟรีอ่ะ Facebook เพราะเขาต้องการให้เราเข้าไปใช้เยอะๆอยู่แล้ว แต่พอเข้ามาจริงๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เรายอมจ่ายกับ Facebook วันหนึ่งเท่านั้นเท่านี้กำหนดยิง ad ไปที่ไหนบ้าง เพื่อแค่ต้องการให้คนเห็นนะครับ ใช่ครับ ก็คือ ยิ่งลูกค้าเห็นเรามาก สินค้าหรือว่าธุรกิจเรามันก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้น แค่นั้นครับที่ที่เรายอมจ่ายตังค์แล้ว แล้วคือผมตื่นเต้นตรงที่ว่าเขาคิดได้ไงเอาแบบ แพลตฟอร์ม แล้วก็มารวมแพลตฟอร์มที่มีสินค้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน ถึง ตอนแรกเลยนะ ผมคุยกับเพื่อนนะฮะที่เข้ามาพร้อมๆกันเนี่ย ผมบอกพี่ ผมเจอโคตรแพลตฟอร์มเขาก็คืออะไรวะโคตรแพลตฟอร์ม นะฮะแล้วก็พากันศึกษากันพอเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ย เราคิดไปถึงอนาคตเลยครับ คือไม่ใช่ ไม่ใช่คิดถึงสิ้นปีที่แล้วที่ผ่านมานี้ หรือว่าอีกสองเดือนข้างหน้าที่จะถึงนี้นะฮะ มันไกลกว่านั้นครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันมันจะเร็วกว่านั้นนะฮะ นะฮะ ตอนนี้ก็เล็งเล็งไว้ที่ manager นะฮะ ถ้าเจอ manager เสร็จปุ๊บคือมันชัดเจนมากเลยครับ ทีนี้ทางเดินเรามันไม่ต้อง คือ มันไม่ต้องอะไรมากมายอะครับ ถ้ามันยากอะมัน มันผิด นะฮะมันต้องง่ายสิครับ เราทำ ไปแบบ คือยิ่งเข้าใจมันต้องยิ่งยิ่งมั่นใจแล้วก็ยิ่งมีความสุขนะฮะตะเลิดตะเลยไปละถึงเรื่องไหนละ <laughs> โอเค เรื่องรายได้นะครับ ผมพูดไปสองข้อเมื่อกี้นะฮะ ก็คือรายได้รายไตรมาสแล้วก็รายได้รายเดือนนะฮะ รายไตรมาสก็คือจัดสรรแบ่งให้ทุกคนเลยที่เข้ามาในคาวันนะฮะสามเดือนครั้งนะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งนะฮะก็คือจัดสรรให้กับผู้ที่ทำการตลาดให้กับคาวัน นะฮะอันนั้นคือเงินที่ เป็นผลกำไรที่ได้มาซึ่ง คาวันก็วินวิน เพราะไม่ได้มีต้นทุนอะไรในกำไรส่วนนี้นะฮะแพลตฟอร์ม partner ก็ win-win เพราะเขาก็ไม่ได้ผิดผลิตเพิ่มนะครับ ไอแพลตฟอร์มของเขาเขาก็ใช้อันที่มีอยู่นี่แหละ เพียงแค่เปลี่ยนจุดลงทุนของหาอ่าที่ที่จะหากลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ ง่ายๆคือเพิ่มกลุ่มเป้าหมายของเขาขึ้นมานะฮะตรงนี้นะครับที่ผมเคยบอกว่ามันจะตอบโจทย์ตรงที่ว่า ถ้ามีคนถามว่าเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่านะฮะแล้ว ถ้าไม่มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะฮะเอาเงินไหนมาจ่าย ซึ่ง มันยากนะครับ ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปที่จะมีเงินเดือนนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเขาก็จะตัด สิ้นเดือนปุ๊บตัดยอด คือมันไม่ได้มี มันไม่ได้มีให้ทุกเดือนนะฮะ นะฮะ ที่เจอมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น นะแล้วก็ส่วนแผนนะครับ แผนการตลาดแบบ เอ็ม แอล เอ็ม นะที่จริงมันเป็น เอ็ม แอล โอ เอ็น เอ็ม นะ ก็คือ Multi Level Online Network Marketing นะฮะ เพราะว่าสินค้าระบบแล้วก็การทำงานทุกอย่างเป็นออนไลน์ ออนไลน์แบบ global นะครับออนไลน์ระดับโลกเลย ที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตที่นั่นทำได้นะฮะ แล้วก็ แผนการตลาดที่ว่านี่คือแผน binary สี่เท่านะฮะ binary สี่เท่าตรงนี้นะฮะก็คือ ข้างอ่อนหนึ่งสามารถจับข้างแข็งได้สาม สามเท่าเลยนะฮะจึงกลายเป็นสี่เท่า จากปกติแล้ว binary ที่เราทำกันเราจะกินได้แค่เท่าเดียว นะถึงมันจะมีคะแนนเป็นแสนรออยู่นี่ก็ช่างอ่ะ ถ้าเกิดข้างอ่อนแค่หนึ่งร้อยอ่ะเราก็จับกินได้แค่หนึ่งร้อยนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นตัวเลขง่ายๆนะฮะข้างนี้เป็นแสนเกิดจับคู่ matching ขึ้นมาใหม่แค่หนึ่งร้อย เขาก็จะตัดหนึ่งร้อยฝั่งนี้ไปนะฮะ ก็จะคิดให้แค่หนึ่งร้อยฝั่งนี้ส่วนมากจะเอาไปคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ที่คาวันก็คือ ถ้าเป็นแสนอยู่เนี่ยถ้าเกิดฝั่งเนี้ยหนึ่งร้อย เขาจัดให้ถึงฝั่งเนี้ยนะครับมาจับนะฮะสามเท่าก็คือสามร้อย รวมกันเนี่ยเป็นสี่นะฮะ ผมถึงเรียกว่า binary สี่เท่านะฮะ แล้วจุดจุดเนี้ยนะฮะกำเนิดรายได้ให้กับ นักการตลาดของคาวันนะครับเสร็จปุ๊บถ้าคนที่อยู่ข้างล่างเราเกิดเหมือนกันเนี่ยครับเกิด binary จับคู่ เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ก็จะ มี เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราได้ด้วยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะฮะจากคนที่เราแนะนำ แนะนำคุณหนึ่งมานะฮะเราก็ได้จากคุณหนึ่งด้วยนะฮะถ้าคุณหนึ่งเกิด binary นะฮะ แนะนำคุณหนึ่งไปเจอคุณสองนะฮะ คุณสอง ทำ binary ได้ก็ขึ้นมาหาคุณหนึ่งขึ้นมาหาคุณผมนะอ่าสมมติอันนี้เป็นผมนะฮะ ถึงคุณสามคุณสี่คุณห้าคุณห้าถึงเราจะไม่รู้จักนะฮะ ถึงเราอ่าถึงเราจะไม่ได้แนะนำตรงนะฮะก็กินได้ถึงห้าชั้นลึก ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของเรานะฮะซึ่งแพ็กเกจไว้เนี่ยกินหนึ่งชั้น นะครับเงื่อนไขก็คือแนะนำสี่คน นะฮะแล้วก็ต้องปลดล็อกตัวเองก็คือลงซ้ายลงขวาแน่นอนครับเราก็ต้องลงซ้ายลงขวาแน่นอนก็คือ ลงสามลงหนึ่งจับกันสี่คนโอเคปลดล็อกได้ binary ด้วย นะฮะแล้วก็ได้กินชั้นลูกไปด้วยนะฮะแล้วก็แพ็กเกจ black นะฮะแพ็กเกจ black แนะนำแปดคนนะฮะกินสองชั้น แนะนำเพิ่มอีกสี่คนก็คือ สิบสองคนนะฮะ มันจะไล่เป็น step สี่นะฮะจำง่ายๆนะฮะสี่ แปด สิบสองนะฮะสิบหกแล้วก็ยี่สิบ นะฮะส่วนแพ็กเกจก็จะมี White Black Black Gold Titanium แค่นั้นนะครับห้า step White Black Black Gold Titanium ครับอันนี้คือเงื่อนไขในการกินห้าชั้นนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้คือห้าชั้นเนี่ย คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้นนะฮะฉะนั้นทุกคนจึงมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับในทีมนะฮะ เราไม่ได้ไปโฟกัส ไปไปโฟกัสแค่ชั้นลูกหรือว่าชั้นที่ต่อจากลูกแค่นั้นนะฮะ ทุกชั้นในห้าเนี่ยเราลงไปโฟกัสได้หมดแล้วก็คุยกันได้หมดนะครับมี ความเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับเข้าถึงกันทั้งหมดอ่ะพูดง่ายๆนะฮะแล้ว up ข้างบนจะลงไปช่วยจะโยนลูกไปช่วย ก็ช่วยได้ง่ายนะฮะสำหรับทีมไหนที่ ที่แบบทำงานกันเป็นทีมแบบเหนียวแน่นกันจริงๆเลยนะฮะ บางทีอยากจะช่วยลูกให้ได้ fear of loss อย่างเงี้ยนะเอออันนั้นอีกตัวหลังนะฮะ ก็จะช่วยกันนะฮะ มีตัวไหนบ้างแล้วครับมี binary นะฮะมี binary เนี่ย เป็นที่มาของ matching นะครับพอลูกทำ binary ได้นะครับ ก็จะได้ matching ไปด้วยนะซึ่ง matching ตัวเนี้ยกินได้ถึงชั้นลูกหลานเหลนโหลนรวยนะครับที่เขาเรียกกันนะลูกหลานเหลนโหลนรวยนะกินได้ห้าชั้น นะฮะ โอเคเสร็จปุ๊บ คะแนนของ binary ที่จับคู่สมบูรณ์นะครับซ้ายขวา นะคะแนนตรงเนี้ยนอกจากจะเอาไปคิดเป็นเงินเรียวไทม์ให้เราแล้ว นะครับ ยังถูกเก็บไปเป็นคะแนนสะสมเพื่อประเมินตำแหน่งในรายเดือนไงครับ อ่านี่คือที่มาที่ไป นะของเงินรายเดือนว่าวัดกันตรงไหน นะครับวัดกันตรงนี้ครับใครที่สร้าง กรนะครับ ซ้ายขวาจับกันสมบูรณ์เสร็จเนี่ย จะถูกเก็บคะแนนตัวนั้นน่ะ นะฮะส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ส่วนหนึ่งอะทั้งหมดนั่นแหละที่จับกันนะครับ แบ่งเป็นสองแบบแบบแรกก็คือจ่ายเรียลไทม์ นะฮะแบบที่สองก็คือเก็บไปสะสมนะครับ ขึ้นตำแหน่ง ที่จะได้เงินเดือน นะครับ เงินเดือนตรงนี้เดี๋ยวผมขยายความต่อนะฮะ ส่วน binary ที่เอาไปคิดเป็นเงินเดือนนะฮะตรงนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด ชั้น นะครับ แต่ละชั้น นะฮะ จะได้เท่ากันทั้งหมด นะครับ ในส่วนแบ่งของการตลาดนะครับ แบ่งมาปุ๊บสมมุติมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน นะฮะ ก็เอาไปทั้งหมดเลย ตำแหน่งละ หนึ่ง ล้านนะถูกต้องไหมครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง ก็จะให้ไปตำแหน่งละ หนึ่ง ล้าน นะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นนะครับ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ชั้นเนี่ย มีจำนวนคนเท่าไหร่ก็เอา หนึ่ง ล้านไปหารครับ สมมุติได้มา หนึ่ง ล้านบาท ชั้นล่างๆเนี่ยนะฮะ มีอยู่ หนึ่ง ล้านคน นะฮะ ก็จะได้คนละบาท ไม่ไม่เอาบาทดีกว่า <laughs> เอาเอายูโรเนาะเพราะเราเพราะเราคุยกันในภาษาของยูโรนะเพราะบริษัท ตั้งอยู่ สเปนอืม ก็ใช้เงินยูโรนะฮะไม่ได้ใช้เงินบาทเนาะเงินบาทเราค่อยมาแปลงเอานะฮะ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรนะฮะทุกชั้น จะได้ชั้นละ หนึ่ง ล้านยูโรนะ ชั้นล่างๆนะครับแน่นอนว่าคนเยอะอยู่แล้วชั้นแรกๆนะเพราะมันขึ้นง่ายนะฮะแค่ห้าร้อยคะแนน นะครับก็ขึ้นตำแหน่งแล้ว ตำแหน่งล่างๆข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็ จะได้คนละ นะครับ คนละหนึ่งยูโร ถูกต้องไหมครับมีอยู่หนึ่งล้านคนอันนี้สมมุตินะฮะ มีอยู่หนึ่งล้านคนนะครับจ่ายมาให้ข้างล่างเนี่ย ชั้นเนี้ยหนึ่งล้านเหมือนกันนะแต่ชั้นข้างบนครับ ชั้นข้างบนสมมติบนสุดเลยนะครับมีอยู่แค่คนเดียว นะครับ ก็จะได้คนคนเดียวนั้นนะหนึ่งล้านคิดภาพออกนะครับสรุปง่ายๆก็คือ ถ้าตำแหน่งไหนคนน้อยนะฮะก็จะได้ส่วนแบ่งนั้นเยอะเพราะตัวหารมันน้อยไงครับ ถ้าตัวหารเยอะนะฮะก็จะได้ส่วนแบ่ง น้อยนะฮะอ่ะอันนี้ สรุปตรงนี้นะฮะการขึ้นตำแหน่งเสร็จปุ๊บ มันพิเศษตรงนี้ครับ คือเราขึ้นตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะสมมุติตอนนี้ผมอยู่ตำแหน่งที่ห้านะครับ แล้วผมเคยผ่านตำแหน่งสี่ สาม สอง หนึ่งมา ทุกตำแหน่งที่ผมเคยผ่านมานะครับ ผมก็จะได้ด้วย ได้หารด้วยในจำนวนนั้นทุกเดือน นะครับ ฉะนั้นเราจึงต้องเข้ามาก่อนแล้วก็รีบ Active ตัวเองขึ้นก่อน นะฮะ ตามแผนโดยไม่ใช่ที่ตัวเราทำคนเดียวนะ เราจะ Active ตัวเองก็คือเราไปช่วยข้างล่างครับ ข้างล่างโตปุ๊บ มันจะมีแผนอีกแผนหนึ่งนะครับ แผนการขึ้นตำแหน่งนะฮะ อันนั้นนะดีมากเลย ถ้าลูกทีมได้เห็นลูกทีมก็รักแม่ทีม ถ้าแม่ทีมได้เห็นแม่ทีมก็รักลูกทีม นะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับ คือ ทุกตำแหน่งที่เราเคยผ่านมาครับ เราก็จะได้ส่วนแบ่ง ตัวหาร เราจะมีส่วนร่วมในการหารตำแหน่งพวกนั้นอะ ทุกตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญขึ้นแล้วขึ้นเลยครับ ไม่มีตัดยอดทิ้ง นะครับ ไม่มีตัดยอดทิ้ง สมมุติ <laughs> คือไม่ต้องสมมุติอะ ขึ้นมาถึงตำแหน่งที่ห้าแล้วอะ เดือนหน้าก็คือมีแต่จะไฟตำแหน่งที่หก เจ็ด แปด ขึ้นไปอะครับ ไม่ได้คิดถึงตำแหน่งข้างล่างแล้ว เพราะมันไม่มีรักษายอดไงฮะ ใครเขาจะไปให้รักษายอดถ้าต้องการ Big Data ถูกต้องไหมครับ เขามีแต่อยากจะให้อยู่ในนั้นเพิ่ม ใครมาเป็น Active User ทุกวันพุธก็รับไป Crowd one Reward อย่างเนี้ยครับ อืมฮึ โอเค เข้าใจนะครับ ที่มาที่ไปของเงินเดือน คือผมอยากให้หลายๆคนเข้าใจตรงนี้นะที่มาที่ไปของเงินเดือนเนี่ย ซึ่งเพราะว่าเงินส่วนเนี้ยมัน ผมมองถ้า ได้ Crowd one นะครับ ตอนหน้าตอนนี้นะครับ ผมมองว่าจุดเนี้ยครับสำคัญ แล้วก็เป็นจุดที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ นะฮะ ว่า ถ้ามีเงินเดือนส่วนนี้แล้วอ่ะ คือ binary สำคัญไหมสำคัญนะฮะ มันเป็นเงิน real time ไง อ่า เงินเข้าโดยตรงแล้วก็ binary อ่ะส่งผลมาถึงตำแหน่งไงครับ สุดท้ายเป้าหมายสูงสุดอ่ะก็คือการขึ้นตำแหน่งครับ การขึ้นตำแหน่งสูงสุดนะฮะ การขึ้นตำแหน่งไต่ลำดับขึ้นไปนะฮะ ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ทุกคนก็น่าจะชัดเจนเกี่ยวกับแผนรายได้นะฮะ ผมก็จะสรุปแล้วนะครับ มีอยู่ สองช่องทาง นะฮะ ไม่ต้องแบบห้าช่องทางนู่นนั่นนี่นะฮะ ช่องทางแรกก็คือหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านมีการจ่ายแบบ อ่า สอง สองครั้งนะฮะ ครั้งแรกก็คือ อย่างแรกก็คือ จ่ายแบบสามเดือนครั้งนะฮะ อย่างที่สองก็คือจ่ายแบบ ทุกเดือนนะครับ หลังวันที่สิบห้า อันนี้คือ แผนที่ได้จากการไม่มีต้นทุนเลยนะฮะ กำไรล้วนๆนะฮะ เป็นกำไรจาก partner แบ่งกับ Crowd one นะครับ โอเค แผนที่สองก็คือแผนของนักการ นักการตลาดนะครับ คนที่ทำการตลาดให้กับ Crowd one นะฮะ ก็จะเป็นแผน binary นะครับ แล้วก็ถ้าลูกทีมข้างล่างนะฮะ เกิด binary เหมือนกันนะครับ เรารับรายได้ถึงห้าชั้น นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ มีทิปพิเศษนะฮะ สำหรับคนขยัน คนมุ่งมั่นนะฮะ ถ้าแนะนำคนได้สี่คนภายในสิบสี่วันนะครับ คาวันแบ่งให้ อ่าไม่ใช่แบ่งให้สิ จัดให้ เออ มันเป็นทิปใช่ไหม มันเป็นทิปใช่ไหม อ่า คาวันมีโบนัสส่วนนี้ให้นะครับ สำหรับคนที่ขยัน แล้วก็ คือเอาง่ายๆ ถ้าเป็นยิ่งเป็นแม่ทีมอ่ะ ยิ่งยิ่งได้เปรียบอ่ะ มีลูกทีมอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าถ้าคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ไฟตัวเองนะครับ รีบศึกษาแล้วก็ บอกต่อได้ แล้วก็เคลียร์คนได้ เคลียร์ความความคิดคนได้นะครับ แล้วเขาก็ คิดเห็นภาพเหมือนกันกับเรานะเห็นเห็นโอกาสเหมือนกันกับเรานะภายใน สิบสี่ วัน นะครับ ถ้าทำได้ก็ รับไปเลยนะครับ ตามแพ็กเกจที่คุณแนะนำได้ ไม่เกี่ยวว่าคุณจะเป็นแพ็กเกจอะไรนะฮะ คือถ้าเป็นแพ็กเกจไว้นะฮะถ้าแนะนำแพ็กเกจไว้ สี่ คนนะครับ สี่ คน นะฮะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโรนะฮะ ถ้า เป็นแพ็กเกจ Black นะครับ สี่ คนนะครับ ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ยูโรนะฮะ ถ้าเป็นแพ็กเกจโกนะครับ สี่ คน นะได้ หนึ่งพัน ยูโร แล้วก็แพ็กเกจไทเทเนียม แพ็กเกจใหญ่สุดนะครับ สี่ คน นะฮะ ได้ สามพัน ยูโรนะฮะ ไม่น้อยนะครับ คือเขา กระตุ้นไงฮะ เป็น เป็นโบนัสกระตุ้นนะครับ เพราะว่าช่วง สิบสี่ วันแรกเนี่ย เหมือนที่เคยบอกไปเป็นช่วงไฟแรงนะฮะ เป็นช่วงไฟแรงของ เอ่อนักการตลาดนะครับ แล้วพอ ยี่สิบเอ็ด หลัง หลังจาก ยี่สิบเอ็ด วันไปนะครับ ก็จะเป็นช่วงแบบอยู่ตัวและรู้และเริ่มรู้ข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะเริ่มแบบง่ายอะครับ ความตื่นเต้นจะลดลง แต่ว่าความเทพจะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ความเทพ ความตื่นเต้นจะลดลง แต่ความชำนาญจะเพิ่มขึ้น จะนิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคุณแนะนำมาแล้วครับ คุณก็จะไปเทรนทีมคุณไง นะฮะ ช่วง สิบสี่ วันแรกเนี่ยหา หาเข้าไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นสร้างทีมได้แล้วก็เราก็ต้องลงมาช่วยทีม นะฮะ แล้วก็แนะนำคนต่อนะที่จริงแล้วอ่ะเราต้องการคนจริงจังแค่สองคนแค่นั้นนะฮะ สองคน <coughs> สองคนซ้ายขวานะครับ ถ้าสองคนซ้ายขวาเนี่ยตื่น แล้วเป็นยักษ์นะฮะ แบบติดจรวดอย่างเงี้ย มันก็ช่วยกันได้ทั้งทีมแล้วครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ มีข้อมูลมาฝากประมาณนี้นะครับ ก็จะมาค่อยๆอัปเดตทีละเรื่องนะฮะ ทีละเรื่อง เพราะว่า ถ้าคุยจริงๆแล้วข้อมูลมันเยอะนะครับ ก็อยากให้ สมาชิกนะครับ ทั้งสมาชิกที่ สมัครเข้ามาแล้ว แล้วก็ยังกำลังตัดสินใจอยู่นะครับ search หาข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนกลางครับ ดีที่สุด ถ้าคุณอยากชัวร์เรื่องความมั่นใจ นะฮะ เหมือนอย่างเช่น Alexa Ranking ของ Amazon Business from Home อย่างเงี้ยนะครับ เป็นข้อมูลกลางนะครับ ไม่ไม่ใช่ข้อมูลดัดแปลงขึ้นมานะ อย่าง Google อย่างเงี้ยครับ ข้อมูลที่เป็นสาธารณะนะครับ เพื่อความมั่นใจนะฮะ ดีกว่า จะ ตัดสินใจ ตัดโอกาส เราเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะฮะ ต้องให้เวลาตัวเองแล้วก็ต้อง ให้เวลากับการศึกษา ข้อมูลให้ถี่ถ้วนนะฮะ ครบถ้วนนะฮะ จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับ คนที่ พูดพูดคำว่าอะไรไปเมื่อต้นคลิปจำไม่ได้ อือฮึนั่นแหละครับ คนที่มีความคิดแบบ จะไปถึงโลกอนาคตครับ สุดท้ายก็ขอจบไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ทัก ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะฮะ คือถ้าจะไปทักทั้งหมดผมสะดุดแล้วไปต่อไม่ได้นะเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานเหมือนโดนพี่มาร์คแกล้งที่ไหนได้เน็ตตัวเองไม่ดีนะครับ ไปโทษเขาไปทั่วนะฮะ ก็ต้องขอโทษพี่มาร์คด้วยนะครับ เราดีกันแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ นะครับ ส่งทุกท่านเข้านอน เออมีใครจะขึ้นต่อไหมครับ พี่เกตน่าจะขึ้นต่อ นะฮะ น่าจะมาสรุปปิดรายการให้นะฮะ สำหรับสามทุ่มกับรักคาวันก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันใหม่ สวัสดีครับ